สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง Natthanicha ศรีโทนะคะ ชื่อเล่นชื่อนโมค่ะ ฉายาที่โดนเรียกคือไอ้แสบค่ะ เกิดวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนา พศ 2551 ค่ะ อายุ 13 ปีค่ะ ไม่มีพี่น้องค่ะ เป็นลูกคนเดียวค่ะ ก็จะเป็นคนห้าวๆค่ะ แล้วก็นิสัยก็จะเป็นคน friendly ค่ะ เข้ากับคนง่าย แล้วก็ชอบ take care ค่ะ ไอดอลในดวงใจคือพี่แอน แอนชิลีค่ะ เพราะเขาเป็นคนเก่งและเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองค่ะ หนูชอบสีทองค่ะ เพราะมันแบบว่าดูยิ่งใหญ่อลังการ แต่ไม่ชอบสีดำค่ะ เพราะว่ามันดูหม่นหมอง ชอบกินอาหารรสเผ็ดๆค่ะ เพราะว่าชอบกินเผ็ด แล้วก็ไม่ชอบลิ้นจี่ค่ะ เพราะว่าไม่รู้ทำไมไม่ชอบเหมือนกันค่ะ ชอบวิชาพละค่ะ เพราะว่าชอบเล่นกีฬา แล้วก็ไม่ชอบวิชาศิลปะค่ะ เพราะว่าวาดรูปไม่ได้เลย ชอบฟังเพลงแนว R&B ค่ะ รู้สึกมันทัดใจ อาชีพในฝันก็อยากเป็นหมอทหารค่ะ เพราะว่าอยากเป็นทั้งหมอด้วย แล้วก็อยากเป็นทั้งทหารด้วย อันนี้แล้วกัน ในโคมีแต่ไฟ ในใจมีแต่เธอนะจ๊ะ